สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ คิดถึงจังเลย วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องบูลลี่นะ เออ ถ้าใครที่เคยโดนบูลลี่เนี่ย ก็น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันแบบว่า เฮ้ย มาบูลลี่ฉันทำไมวะ เซ็งวะ อะไรอย่างนี้ แต่จะบอกว่าคนสมัยก่อนอะ ก็คือจะบอกว่าเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเนี้ย ถ้าคนโดนบูลลี่นะ มันก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงเลยล่ะ กับปุ๊กเพื่อนของเราเองอะ ปุ๊กเพื่อนของเราก็มีพ่อแม่เป็นคนไทย คนไทยนี่คือต้องบอกไทยแท้นะ พ่อไทยแม่ไทย ไม่ใช่แบบผสม แบบลูกผสมนี่ก็จะแบบเราแบบเหมือนพี่บุตรเงี้ย พ่อจีนแม่ไทย เออ อันนี้ก็จะผสม แต่จริงๆปัจจุบันนี้มันก็คือก็เรียกไทยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าปุ๊กเพื่อนเนี่ย ก็คือพ่อไทยแม่ไทย พ่อแม่เขาก็เป็นคนต่างจังหวัด แล้วเธอก็จะค่อนข้างมีผิวที่คล้ำ คล้ำหน่อยผิวเข้มว่างั้นเถอะ แล้วเธอก็ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆอวบๆหน่อย ก็เธอก็นิสัยดีแหละ แต่ว่าเธอก็มักจะโดนบูลลี่อยู่เรื่อยๆเลยจากเพื่อนที่มีเชื้อสายจีนว่างั้นเถอะ ในตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่า ใครที่ขาวอ่ะ ขาวก็จะเป็นแนวแบบ อ่า ลูกครึ่งจีนอ่ะ เพอเพอก็เต็มใบเลย เต็มใบก็คือพ่อจีนแม่จีนแล้วเขาก็มาอยู่เมืองไทยตั้งนานแล้วตั้งแต่อากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่เขาอ่ะ ก็คือพวกนี้เขาก็จะทำการค้า แล้วเขาก็มีลูก มีลูกออกมาเนี่ย ก็คือจีนเลย ก็จะพวกนั้นก็จะเป็นแบบ อ่า ผิวเนี่ยขาว ขาว ขาว บางทีก็ออกซีด บางคนก็ออกเหลือง แต่เขาก็จะเหมือนปากนิดจมูกหน่อย หน้าจืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาแต่งแล้วก็สวยไง และที่สำคัญเนี่ยผิวขาวว่างั้นเถอะ แต่ปุ๊กเพื่อนเราเนี่ยก็จะเป็นแบบคนไทยอ่ะ คือบอกแล้วว่าพ่ออ่าเป็นคนอีสาน และแม่ก็แบบทางเดียวกันนั่นแหละ เขาก็พบรักกัน เจอกันเนาะ แล้วก็มีลูกเป็นปุ๊กเนี่ย ปุ๊กก็จะออกเป็นเด็กไทยที่แบบผิวเข้มอ่ะ ผิวคล้ำ คือทำอะไรอ่ะนางก็จะเจอบูลลี่บ่อยแบบ เฮ้ย ไม่ ไม่ดำเหมือนปุ๊กนี่ หรือว่าแบบเธอทำอะไรเธอก็จะโดนเหน็บๆว่า เฮ้ย แกซื้อครีมอะไรมาทาขาวดี ถ้าแบบว่าถ้าปุ๊กทาแล้วขาวเนี่ย เดี๋ยวโตอ่ะจะซื้อมาทามั่ง อะไรเงี้ย ก็คือกระแนะกระแหน แต่ปุ๊กก็คือไม่ค่อยสน ไม่ค่อยโกรธว่างั้นเถอะ แต่จริงๆว่าเพื่อนคนอื่นฟังแล้ว ถ้าเป็นสนิท เพื่อนสนิทอย่างเราก็โมโหแทนอ่ะ อย่างพี่บุตรก็เซ็งอ่ะ บางทีเราก็ตอบกลับไปว่า เฮ้ย แกจะมาอะไรเพื่อนนักหนาวะ อะไรเงี้ยแบบ เฮ้ย ผิวมันก็ไม่ได้แปลก ก็คนไทยอ่ะ เขาก็ผิวอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ดำ แต่เขาคืออีพวกเนี้ย มันก็ช่างกระแนะกระแหนช่างเหน็บแนม จะบอกเลยว่าถ้ามาอยู่ ในสมัยนี้ แล้วมันมีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไอ้ปุ๊กมันก็คงจะไปโพสต์แล้วล่ะว่า เออคนนั้นคนนี้มาว่ามันหรือมาเหน็บ มากระแนะกระแหนมันแต่แบบสมัยก่อนไงไม่มีมันก็ได้แค่ว่า เก็บไว้ว่า เออ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เซ็งอะแต่ที่จะมาเล่าคือว่าแบบ ไอ้การกระแนะกระแหนการบูลลี่เนี่ยมันก็ยังมีมาถึงปัจจุบันนี้ในใน ในปัจจุบันนี้ที่ว่าน้องๆหรือรุ่น นี้ยังก็ยังเจอ ก็คือมนุษย์อะ ปากดีและปากไม่ดีอะมันก็มีเขากันไป ก็มีน้องคนหนึ่งอ่ะอ่าบังเอิญเข้ามาปรึกษาเหมือนกันว่าพี่บุตร หนูว่าไปอยู่ออฟฟิศ ใหม่แล้วก็หนูอ่ะก็คือคนไทยว่างั้นเถอะน้องเขาผิวคนไทยแล้วก็หน้าตาคมเข้มอ่ะเขาเป็นชาวใต้ เขาก็จะโดนอีพวกแบบ อ่าผอมๆขาวๆซึ่ง พูดตรงๆเลยนะแม่งปัจจุบันเนี้ย มันจะผอมจากขาวเนี่ยด้วยอะไร บางทีมันไม่ใช่ด้วยธรรมชาติหรือด้วย การที่มันลดน้ำหนักแล้วมันผอมนะ บางคนมันก็ไปฉีดบางคนมันก็ไปดูดไขมันเออบางคนมันก็ไปผ่าเอา ตรงนั้นออกตรงนี้ยัดเข้าอะไรอย่างเงี้ยและไอ้ความขาวปัจจุบันเนี้ยพูดก็พูดอยากรู้ว่าว่ามันมันขาวจริงขาวปลอมอ่ะนู้น ต้องไปดูถึงบ้านเขาพ่อแม่พี่น้องยันปู่ย่าตายายเลยอันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่เหมือนกับว่า ถ้าอยากรู้ว่านาง คนเนี้ยเขาสวยเขาขาวจริงไหม อ่าเป็นจากกรรมพันธุ์หรือเปล่าคือถ้าไม่จากกรรมพันธุ์เราไม่พูดนะเพราะว่าแบบ สมัยเนี้ย กินยากินยามันจะมียาแบบประมาณวิตามินซีประมาณแบบ กินกลูต้ากินอะไรแล้วขาวใช่ไหมอันนี้เขาก็จะกินแล้วแบบ เออพัฒนาความขาวไปเรื่อยๆแต่บางคนน่ะมันช้าไงความขาวอ่ะ ก็ใช้ฉีดเลย ไปตามเดี๋ยวนี้คลินิกเยอะแยะก็คือเข้าไปแล้วก็แบบอยากขาวอ่ะ ก็ขอให้มีตังค์อ่ะกำตังเข้าไปอ่ะ บางคนก็ฉีดมาดีหรอกบางคนก็มีผลมีเอฟเฟกต์อะไรนั่นก็แล้วแต่ไปเจอมันนะ ไปเจอหมอเจอคลินิกอันนี้เราไม่รู้ด้วย แต่ว่าไอ้ไอ้การที่เรามาพูดเรื่องบูลลี่เนี่ยแบบเซ็งอะ เซ็งจะบอกว่าจากจากเห็นไหมมันมีหลายคนนะหลายชีวิตอะ หลายชีวิตที่ชีวิตเขาพลิกผันแล้วเขาก็เปลี่ยนอะ คือแบบ เราเราบางทีไปอ่านเนาะ ก็จะเจอว่าแบบ นางแบบ อ่าเธอเนี่ยดังมากขาวตาโตเธอมาจากที่เคยเป็นเด็กดำมาก่อนเด็กที่หน้าตาขี้เหร่มาก่อนอะไรเพราะว่าเธอโดนดูถูก เธอก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอันนู้นนี้ เปลี่ยนจากดำเป็นขาว ตาเล็กเป็นตาโต อ้วนเป็นผอม อ่า แล้วก็ อ่า ไม่มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ มีเพิ่มขึ้น ยัดซิลิโคนเข้าไปเยอะๆ ที่ที่ ที่พูดนี่คือไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่าจะบูลลี่คนที่ทำหรืออะไรยังไง แต่จะบอกว่า คือคนเรามนุษย์อ่ะ พี่พี่บุตรก็พยายามบอกน้อง ที่โดนบูลลี่นะว่าคนเรามนุษย์เกิดมามันไม่เหมือนกันเป๊ะ พี่ พี่น้องกันน่ะ ออกตามกันมาคลานตามกันมาจากแม่เดียวกันน่ะ มันยังไม่เหมือนกันเลยแก บางทีตาคนนี้โต ตาคนนี้ตี่ อีกคนจมูกโด่ง อีกคนจมูกบี้ คือไม่เหมือน แล้วถ้าเราจะไปแบบอยากให้หน้าตาแบบ อ่ะเหมือนดาราคนนี้ เอาบล็อกไว้ให้ดูเลยนะ ว่าฉันจะต้องเหมือน ฉันจะเอาเหมือนอ้ำเลยนะเนี่ย ฉันจะเอาเหมือนชมพู่ ทำ ฉัน ฉันพนันเลยแบบ คนเดียวแกไม่ได้บล็อกของดาราหรอก แกต้อง อาจจะต้องผ่าเป็นสิบ หรือหลายสิบ หรือเป็นร้อย เอาไหม เผลอๆ อาจจะใกล้เคียง แต่ไม่ใช่บล็อกเขา คือหน้าใครก็หน้ามันอะ เออ แกจะแบบความสวยของคนน่ะ มันก็ อ่า พี่บุตร น้องก็มาปรึกษา พี่บุตรก็บอกว่า อ่า ความสวยอ่ะ มันก็ไม่ยั่งยืนนะ เท่าความดี แต่ถ้าสวยด้วยโอเค ก็ดีไง แต่แบบความสวยไม่จำเป็นจะต้องจมูกโด่ง ตาโต ผิวขาว จั๊วะเป็นเกาหลี คือเธออาจจะจมูกแค่พอดี ตาแค่พอดี เธอก็แต่งเอาหน่อย ผิวก็ อ่า เหมือนคนผิวคล้ำก็สวยใช่ไหม เห็นกันใช่ไหมแบบดารา ดาราสาวที่เขาแบบผิวสีน้ำผึ้งอะไรเขาแบบนวลเนียนสวย อันนี้คือก็คือเขาก็มีเสน่ห์ในตัวเอง คือทุกคนน่ะ ผู้หญิงอ่ะ จะบอกว่ามีเสน่ห์แล้วว่าความสวยของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งรับได้ เช่น คนที่จะมาเป็นแฟนเขารับได้ อันนั้นคือจัดว่า โห มันสุดยอดมากๆนะ สุดยอดมือมาคือแบบ ไม่ใช่ว่า ฉันจะชอบเธอ เธอต้องไปผ่าหน้าให้เหมือนดารา คนนี้ก่อน ฉันจะรักเธอ เธอต้องผ่าหน้าให้เหมือน อ่า อ่า น้อง อ่ะ อะไรอ่ะ ซองเฮเคียวเงี้ย โอ้ยมัน เฮ้ย มันไม่ได้ไหม มันไม่ใช่ แต่ถ้าในทางที่ตรงกันข้าม เรา อ่า เราจะบอกว่า เฮ้ย ฉันจะ ฉันชอบแกนะ ฉันจะรักแกนะ ถ้าแกไปผ่าหน้าให้เหมือนจุงกิ อะไรเงี้ย คือ เอาตรงๆไหม ไอ้ความดีอ่ะ มันดูไม่ได้ที่หน้าหรอก มันเป็นของที่อยู่ลึก มันอยู่ในใจอ่ะ บางคนอ่ะ หน้าตาไม่ได้หล่อเลย แต่ทำไมเขามีแฟนสวยเขาเป็นคนที่แบบ อ่า เป็นคนดี มีความรับผิดชอบ มีความอ่อนโยน มีความ มีการ take care มีการเข้าอกเข้าใจ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่าง ซึ่งเราก็จะพยายามบอกน้องๆที่เข้ามาคุยว่าแบบ เฮ้ย แกอย่าไป ตัดพ้อต่อว่า ตัวเองเลย หรือ แบบบางคนก็ ว่าไปถึงที่บ้านตัวเองว่า โอ๊ย ทำไมแม่ แม่ไม่ แม่ไม่ ทำให้เลี้ยงหนูให้มาผิวขาวกว่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ เฮ้ย แกคิดผิดไหม เออ เราถึงบอกว่า เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งหลอกลวงมันเยอะอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ให้ได้อยู่ให้มีความสุขอ่ะ มันก็ต้องมี การคิดนิดนึงว่า อ่า พันธุกรรมเราเป็นยังไง เป็นมาแล้วก็ ไอ้ความจะสวยความจะงามเนี่ย มันแต่งเอาได้ มันใช้เครื่องสำอางได้สมัยนี้ ที่เขาแต่งกันเยอะแยะ แต่ไม่ใช่ว่า แกจะเอางามถาวรไปศัลยกรรมถามว่า แล้วเงินในกระเป๋ามียังไง มีแค่ไหน ไม่ใช่ว่า แกจะต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งสมัยนี้เขาหลอกกันเยอะ เยอะเพราะอะไร เพราะว่า ต้องการเงิน เยอะๆไปเพื่อ เอ่อ ซื้อรถ ซื้อ ซื้อรถสปอร์ต รถอะไร ซึ่งแบบการทำงานในปัจจุบันเนี่ย เป็นสิบปี สิบปีอาจจะไม่ได้ รถคันนี้ยังซื้อไม่ได้ ฉันก็หาวิธี เนี่ย หลอกเลย หลอกล่อคนให้มาลงทุนหรือ มาทำอะไรก็แล้วแต่ได้เงินไวๆ แล้วฉันก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อรถ อ่า มา บรรเทาความอยากว่างั้นเถอะ หรือบางคนก็แบบว่า ไปหลอกแล้วก็ไป อ่า ศัลยกรรม ผ่านั่นแต่งนี่เติมนั่นเข้าไปอะไรแบบ ใช่เพราะว่าวิธีหาเงินถ้าทำงานเนี่ย สิบปีอาจจะยังไม่ครบไง มันได้แต่มันอาจจะยังไม่ครบ ไม่ครบสิ่งที่ต้องการ ก็แบบ ผ่ามาตั้งแต่หัวจดเท้าว่างั้นเถอะ ก็ หามาโดยวิธีที่ไม่ถูก และสักวันถ้ามันโดนคือ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดที่เราไปกระทำนะ แล้วโดนจับขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ความสวยถามว่ามันช่วยอะไร ถ้าคุณ คุณเป็นคนไม่ดีอ่ะ คุณชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ คุณขี้นินทาหรือคุณ ดูถูกว่าคนอื่นไม่เก่ง ไม่ดีเท่าคุณอ่ะ คุณมองเขาด้วยหางตาอย่างเงี้ย เออ เมื่อมีน้องเข้ามาปรึกษาพี่บุ๋ยก็จะพูดเสมอว่า เฮ้ย อย่าไปสนคนพวกนั้น เพราะว่าพวกนี้มันมีปมด้อยในใจเว้ย จริง พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นนะบอกจริง มันเหมือนกับว่า มันดูถูกคนอื่นปุ๊บ แล้วมันจะมีความรู้สึกว่า ตัวเองสูงขึ้นแบบ เฮ้ยแกไอ้ปุ๊ก เรื่องนี้แกไม่รู้เลยเหรอ เรื่องง่ายๆแค่นี้ หรือว่าแกใช้อะไรคิด หรือเออเนี่ยเขาทำกัน ทำไมแกไม่รู้เรื่อง คือพูดตรงๆคนไม่ได้รู้อะไรทุกเรื่องหรอกคุณ อัจฉริยะ กูต่อให้เอ สตีฟ จ็อบส์อะ เจ้าของ iPhone อะ รู้เรื่องเทคโนโลยี แล้วเอามาร้อยพวงมาลัยอะ ถามว่าอาจจะทำได้ดีไม่เท่าแม่ค้าที่ร้อยพวงมาลัย ถูกไหม เออ จริงป่ะล่ะ คิด คิดลองคิดตามดู เอาเข้าจริงๆผู้ที่เก่ง คนที่มีความเป็นอัจฉริยะ ผู้รู้ ที่เปรียบเทียบให้ฟัง หรือว่า คนที่เขาร้อยพวงมาลัยเก่ง เขาก็จะมีความเรียกว่า ความเก่งในด้านของเขา แต่ถ้าให้เขาไปแต่งหน้า เขาอาจจะแต่งสู้ช่างแต่งหน้ามืออาชีพไม่ได้ อ่า แต่ถ้าร้อยพวงมาลัยแข่งเขาต้องชนะ คือคนเราไม่ได้เก่งในทุกอย่าง ไม่ได้เก่งในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นก็บอกว่า ขอให้จงพอใจในสิ่งที่เรามีและพัฒนามันขึ้น เช่น อ่า แม่ค้าเขาร้อยดอกไม้ร้อยพวงมาลัยเก่ง สักวันเขาอาจจะ อ่า ได้ ถ้าได้ไปอยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศ เขาอาจจะเอาวิชาเนี้ยไปทำมาหากินโดยที่แบบ เขากลายเป็น เป็นฝีมือที่แบบไม่มีอ่ะ ฝรั่งไม่มีอ่ะ มีแต่คนไทยอย่างเงี้ย หรืออีกหน่อย อาจจะพัฒนาไปเป็นครูสอน ถ้าเขาได้ไปอยู่ต่างประเทศ หรือได้ อ่า สักวันเขาอาจจะมีลูกแล้วไปอยู่ต่างประเทศ เขาอาจจะไปเป็นครูสอน ไปมีรายได้มากมายที่ต่างประเทศก็ได้ใครจะรู้ เช่น และที่สำคัญคือ เราอย่าไปดูถูกใคร จะบอกว่าแม้แต่อัจฉริยะของโลกอ่ะ ถ้าต้องเจ็บป่วยไปอ่ะ ถามว่าคุณทำไง คุณจะใช้ความ อัจฉริยะของคุณรักษาเหรอ ไม่ใช่ คุณต้องพบหมอ คุณต้องพึ่งยา อ่า เพราะฉะนั้น คุณเอาความอัจฉริยะ ความเก่ง ความสวย ความฉลาดของคุณน่ะช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นคุณต้องไปสยบกับหมอที่เขามีความรู้เฉพาะด้าน เราถึงจะต้องมาคือบอกน้องๆตลอดอะว่า เฮ้ยแก แกมีความเก่งทางด้านไหน คือชอบด้านไหน ก็ก็มุเอาไปเลยด้านหนึ่ง อย่าไปคิดว่า อ่า ตรงเนี้ย ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันโง่เปล่าพี่ แบบ คนอื่นเขาฟังแล้วเขาเข้าใจอะพี่บุตร แล้ว แล้วเพื่อนมันก็ว่าหนูว่าหนูโง่อะไร พี่บอกเลยว่าคนที่ว่าคนอื่นโง่อะ ตัวเองโง่กว่า เพราะคนที่ฉลาดจะไม่พูดแบบนี้ อืม คนเราถ้าไม่ได้เรียนรู้อะจะไม่มีความฉลาดเกิดขึ้น เหมือนกับถ้าแกฉลาดแต่แกนั่งนิ่งๆ วันๆแกนั่งเฉยๆ แล้วแกคิดว่าแกจะเสพความฉลาดที่ไหน นอกจากถ้าแกไม่เข้าไปหาความรู้แบบ ไปหาครูได้ไปเรียน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ดีแกเกิดมาแล้วแก แกคิดว่าแกฉลาด แกเก่ง แกนั่งนิ่งๆ มองนู่นมองนี่ ถามว่าแกเก่งยังไง แกฉลาดยังไง เออ แล้วถ้ายิ่งแก ไม่ได้เอาความเก่งอันนั้นมาช่วย ตัวเอง แล้วก็ช่วยคนอื่นว่างั้นเถอะ ไม่ใช่แต่ช่วยแล้ว คือเห็นแก่ตัวคนเดียวเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ เก่งฉลาดจริงแต่ว่าเห็นแก่ตัวสุดๆแล้ว ใครจะคบ มีคนคบก็คือคนที่อยากหาประโยชน์ กับแกนั่นแหละมันคบเพราะมันก็อยากจะได้ประโยชน์ เกาะติดแกไปมันก็ดังตามแกหรือได้เงินได้ทอง แต่ว่า ถ้าไปช่วยคนอื่นเนี่ยอ่า ไปสอนคนอื่นแกก็จะได้ความรักความนับถือและความความจริงใจที่แบบเงินทองซื้อไม่ได้มันไม่มีวันหมดไงพี่บุ๋ก็จะบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้ามีน้องๆที่คิดแบบ เอออ่อนล้าอ่อนแรงเลยนะอืม จงทำวันนี้ให้ดีเลยมาดูว่าเราอ่ะมีความรู้ทางด้านไหน ชอบอะไรแล้วก็ไปพัฒนาสิ่งนั้นให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเช่นว่าเอาเราเราทำอาหารขาย เราก็ดูอาคลิปอาหารทาง YouTube หรือไปศึกษาเพิ่มเติมทำทำทำทุกวันมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าแบบ ทำอาหารมันต้องต้องต่อยแค่นี้พี่มันก็หาเงินไม่ได้เยอะไม่หรอกถ้าน้องทำอร่อย ลูกค้ามันก็ต้องเพิ่มขึ้น อย่างน้อยรายได้มันก็ต้องมากขึ้น อันนี้ก็ เนี่ยจะจะจะบอกน้องๆอย่างเงี้ยที่ แบบ เนาะสังคมทุกวันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันแบบเราก็จะมาคิด โทษชะตาชีวิตโทษตัวเอง โทษคนบูลลี่คนบูลลี่อ่ะจะบอกว่าปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเพราะว่าหน้ามัน พวกนี้ พวกนี้เป็นที่สังเกตอย่างนะพวกที่บูลลี่คนอื่นเนี่ยลองกลับไปแล้วส่องกระจกดูหน้าตัวเอง เอออยากให้มันดูหน้าตัวเองว่าหน้ามันเต็มร้อยขนาดไหน เต็มร้อยคือพอมันเห็นกระจกปุ๊บมันจะ โอ้ยหน้าฉันนี่เหมือนอ้ำเลยหรือว่าหน้าฉันเหมือนชมพู่เหมือนใหม่ดาวิกาเลยเนี่ยแบบโอ้ยคนดังเลิศ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไงถ้าเราพูดตรงๆถ้าแกสวยจริงแกดีจริง ป่านนี้แกไปเป็นนางงามแล้วแกต้องไปประกวดแล้วยิ่งแกเป็นคนพวกบูลลี่คนอื่นแกก็ไม่นั่งอยู่ในถ้ำแล้วล่ะ อืมแต่คือ อาการของแกก็ไม่ได้ดีครบร้อยไง แล้วแกก็ทั่วไปอ่าแบบบูลลี่ชาวบ้านเดี๋ยวน้องจะถามว่าเฮ้ยพี่บุตรเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแบบ เนี่ยเนี่ยเหมือนโมโหไม่ใช่หรอกคือเจอมาเยอะเจอสิ่งรอบตัวเจอน้องๆที่โดนหรืออาจจะเราโดนอืมก็มีเหมือนกัน แต่ว่า อยากให้สะท้อนกลับไปดูตัวเองดีกว่าเพราะคนดีเขาก็จะไม่ว่าแกตรงๆพวกนี้น่าจะสำนึกได้แล้วแล้วแบบว่า เอาจริงว่าพวกนี้พวกคนบูลลี่คนอื่นเนี่ยจะไม่มีความน่ารักเลย ไม่มีความน่ารักแบบ คือจะไม่มีความดูท่าทางที่แบบเป็นมิตรหรือละเอียดอ่อนหรือแบบว่าน่าคบเลยเอาอย่างเงี้ย อ่า คือพวกนี้จะแบบ อาจอาจใช่เขาอาจจะดูสวยดูเลิศดูหรูแต่เอาจริงๆในผลสุดท้ายเนี่ยไม่มีเพื่อน ไม่ใช่คนอยากคบเพราะ เขาเป็นตัวเขานะ อาจจะอยากคบเพราะในส่วนอื่น ที่มันเสริมผลประโยชน์กันก็จะบอกและอ่ะน้องจะบอกว่าพี่บุตรแล้ว พี่บุตรนี่ทำไมถึงเออพูดเรื่องนี้เลยอ้าว ก็พี่บุตรบอกแล้วว่าอันนี้ช่องพี่บุตรพาเผือกเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องมาเผือกให้กันฟังเนาะ เพราะว่าคงไม่มีใครมามาพูดแบบนี้ว่า เฮ้ยหนูโดนบูลลี่แล้วเนี่ย เราพี่จะทำยังไงดีหรือว่าน้องจะทำยังไงก็เนี่ย เราก็มาแชร์แชร์กันเผื่อใครโดนอะไรแบบเราหรือ ประมาณนี้เนาะเราอาจจะได้ข้อคิดอะไรดีๆกันไปมากละกัน แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะยังไงช่วยกด ซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามช่องพี่บุตรพาเผือกไว้ด้วยนะบ๊ายบายจ้า